ชอบฉันไหนฉันรักเธอได้ไหม
ฉันรักเธอหนูเป็นคนยุคไหนอ่ะ
จุ๊บ
แค่สัมภาษณ์ว่าการหอมกันคือเป็นเรื่องปกติมันคือการให้กำลังใจ
การหอมกัน หมายถึงว่าจะให้หอมโชว์ตรงนี้เลยฮะ
แต่ว่าการหอมกันคือการให้กำลังใจที่
ครับผม
สัมภาษณ์ไว้
ใช่
ยังไงอ่ะ
อธิบาย
ให้กำลังใจกันหรือยัง
อะ
ให้กำลังใจกันหรือยัง
หมายถึงว่าการกอดการหอมกันก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เอาวันนี้ได้กำลังใจแล้ว
ให้ไปกี่ที
หลายที
จริงๆพี่ซีรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าปกติเขากันจริงแบบว่า อยากได้กำลังใจตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ
ชอบ
ชอบอะไรลูก
ทำอะไร
ชอบ skinship อยู่แล้ว ใช่ นี่แหละ
skinship มันก็มีหลายส่วน
แต่ส่วนไหนนะ
แล้วรู้ไหมไปให้กำลังใจพี่ซี
พอเขาให้กำลังใจมาเราต้องยังไงต่อเขาหอมมาเราต้องหอมกลับไหมไม่โกง
ถ้าหอมไปไม่หอมกลับก็ได้ไม่เป็นไรแต่หอมคนอื่นนะ
มันก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าอาจจะมีต้องเล่นตัวบ้างนิดนึง
อ๋อเล่นตัวยังไงเล่นตัวยังไง
เล่นตัวยังไง
ก็ถ้าสมมติเขาหอมมาแล้วก็
อะไรนะ
ไม่แต่เราเสียเปรียบนะลูก
ปี
แต่เราเสียเปรียบไง
เราเป็นคนเสียเปรียบเหรอ
ถ้าเราหอมเราจะ
ไม่หนูไม่ได้เป็นคนเสียเปรียบหนูเป็นผู้ชนะ
ไม่หนูเสียเปรียบเพราะว่าเฮียมาแอบ
ได้
ไม่แต่ว่าเขาแอบหอมเราไม่ขัดขืนเลยเหรอ
แต่ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่แอบหอมมากกว่า จะบอกว่าต่อไปอ่ะหนูขอหอมแก้มหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ต้องขอก็ได้ก็หอม
นี่เห็นไหม เขายอมเสียเปรียบ